BTS Channel สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาอัปเดตซีรีส์เกมรักข้ามมิติภาคสองนะคะ มานำเสนอคุณผู้ชมให้ได้รับชมกันค่ะสำหรับซีรีส์เกมรักข้ามมิติภาคแรกที่จบไปแล้วก็เป็นที่ถูกอกถูกใจคุณผู้ชมไปไม่น้อยนะคะ ส่วนภาคสองก็ได้นักแสดงชุดเดิมค่ะ อาทิเจิ้งชิวหงนะคะ รับบทหลินลั่วจิงนะคะ หญิงสาวจากโลกปัจจุบันที่หลุดเข้าไปในโลกของเกมเพื่อตามหารักแท้ และก็ได้แต่งงานกับจงอูเหมยนะคะ กงจินนะคะ รับบทจงอูเหมยนะคะ ผู้ชายที่ปากร้ายขี้โมโหนะคะ แต่จิตใจดี ถึงแม้ว่าจะขี้เหวี่ยงขี้วินไปหน่อยนะคะ แต่ถ้าเป็นความรักที่มีกับนางเอกแล้ว แล้วก็ ทุ่มสุดตัวนะคะ รักสุดๆค่ะ ฟางอี้หลุนนะคะ รับบท หลิวซิวเหรินนะคะ เป็นองครักษ์หนุ่มส่วนตัวของหลินลั่วจิงคอยปกป้อง และก็ดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ ซึ่งฐานะที่แท้จริงของเขาก็คือองค์ชายแห่ง แคว้นเปอร์เซียนั่นเองค่ะ หวีไข่หนิงนะคะ รับบทคุณชายเจียงนะคะ ผู้ชายอบอุ่นจิตใจดีสายเปย์นะคะ เป็นลูกชายพ่อค้ามหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในเมืองหลวงนะคะ ส่วนจูหวินหลงนะคะ รับบทหวายิงฉือค่ะ มือดาบผู้เก่งกาจคอยปกป้องและก็ดูแลนางเอกนะคะ เป็นคนที่อบอุ่นจิตใจดีเช่นเดียวกันค่ะ ในภาคแรกนี้นะคะ หลินลั่วจิงเนี่ยนางเอกของเรื่องสาวน้อยจากโลกปัจจุบันได้หลุดเข้าไปในโลกของเกมนะคะ เพื่อกลับ เพื่อจะกลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยเธอจะต้องตามหารักแท้ค่ะ เพื่อที่เธอนั้นจะได้กลับมาในโลกปัจจุบันได้นะคะ แต่แล้วเธอก็ได้แต่งงานกับ จงอูเหมยนะคะ รับบทโดยกงจินค่ะ ผู้ชายปากร้ายจิตใจดีนะคะ ในภาคสองนี้ก็เป็นการกลับมาอีกครั้งของ หลิวซิวเหรินนะคะ รับบทโดยฟางอี้หลุนค่ะ องครักษ์คนสนิทของนางเอกนะคะ แต่ทว่าการกลับมาครั้งนี้ของเขานั้น เขามาในฐานะขององค์ชายแห่งแคว้นเปอร์เซียนะคะ เขาต้องการที่จะมาทวงนางเอกคืนจาก จงอูเหมยนะคะ แล้วรักแท้ของ หลินลั่วจิงนั่นคือใครกันแน่นะคะ และเธอจะกลับโลกปัจจุบันได้หรือไม่ตามลุ้นกันต่อในซีรีส์เกมรักข้ามมิติภาคสอง ออกอากาศทุกวันพฤหัสถึงเสาร์นะคะ ทางช่องยูกุ และก็ YouTube นะคะ สามารถรับชมได้เลยนะคะ แต่ซับไทยเนี่ยต้องรออัปเดตอีกครั้งนะคะคุณผู้ชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ BTS Channel กันด้วยนะคะ และถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดในเนื้อหาก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ และถ้าหากอยากจะสนับสนุนช่องเพียงแค่ดูคลิปคลิกดูโฆษณาให้จบจะขอบพระคุณมากๆนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง ก็ช่วยกดติดตามไว้ด้วยจ้า สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปแล้วนะคะ ฝากเอาไว้ด้วยนะคะว่าช่วงนี้โควิดระบาดนะคะคุณผู้ชมคะก็ให้ใส่แมสใส่เฟซชิลด์นะคะ ออกเวลาออกบ้านนะคะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ คุณผู้ชมดูแลตัวเอง save คนรอบข้างด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลากันไปแล้วค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ